ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี 2563 ประเพณีแข่งเรือยาว ณ ลำน้ำพุงวัดทุ่งธงชัย อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน ถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2563 นี้ เชิญชมและเชียร์ เรือดีเรือดังจากทั่วทุกภูมิภาค แข่งขันเป็นเจ้าแห่งสายน้ำ และชมคอนเสิร์ตตลอด 7 วัน 7 คืน วันที่ 28 กันยายน ชมคอนเสิร์ต ลูกทุ่งวาไรตี้
เมาคลีลาตอนเมาคลีลาตอน คาแชคานคาแชคานทะลกน้ำมันออกมาให้หมดทะลกน้ำมันออกมาให้หมด มันข้าวัว มันข้าควาย
วันที่ 29 กันยายน ชมคอนเสิร์ต หนุ่มหนุมาน
ก็ฝากผู้รับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย ส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลืองลือ ก็ศพแรกผ่านไป
วันที่ 30 กันยายน ชมคอนเสิร์ตคำแพงพนิดา
ต่อหน้าก็ฮักจังลับหลังก็ฮักจัง ดีน้ำนองทุกอย่าง ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา
วันที่ 1 ตุลาคม ชมคอนเสิร์ต เจน นุ่น โบ ซุปเปอร์วาเลนไทน์
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลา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 มา
ดวงตะเวนส่องแสง ยังแต่อายแต่เศร้า
วันที่ 2 ตุลาคม ชมคอนเสิร์ต เต้ยอธิบดินทร์
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 เอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
วันที่ 3 ตุลาคม ชมคอนเสิร์ตจ๊อบเสกสรร
รถบ่มีน้ำมัน อันที่เฮานัดกันเดี๋ยวว่าจังสี่จังสันอายขอโทษหลายๆรถบ่มีน้ำมัน อายหาเงินบ่ทันคันสิขออีแม่ก็ย่านตั้งแต่เราหาย
วันที่ 4 ตุลาคม ชมคอนเสิร์ตสุดยอดลำซิ่ง สดนำชัย และบัวผันทั้งโส
10 นิ้วผ่านแค่ละตะวันตา
บอกอันนี้มาหาแฟนอีกครั้งช่วยซ้ำช่วยจำให้ทังให้พอผ่านยังอยู่ในวงการสาวเดชอุดมแฟนจะมาเดินหากินแล้วเต้นดูน่าสงสารเมื่อปันไม่ส่งหัวใจชื่น
ฟังผมจะเล่าให้ท่านฟังชีวิตหนหลังสดนั้นเป็นอย่างไรฟังดูสักนิดชีวิตสดนำชัยนะเล่าความเป็นไป สู่ใจแฟนแฟน
งานนี้พลาดไม่ได้ ประเพณีแข่งเรือยาว ณลำน้ำพุง วัดทุ่งธงชัย อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ 28 กันยา ถึง 4 ตุลาคมนี้ ร้านค้าร้านขายสามารถจองล็อกสินค้าได้ที่คุณเมย์ 089 211 9839 095 828 1596